สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายนะคะ สวัสดี FC ทั่วโลก สวัสดีแอดมินนะคะ วันนี้ตี๋มายกะเสร็จจากคุยกับรัฐบาลแล้ว ตี๋มายกะมาโรงเรียนนะคะ จักหน่อยพี่น้อง คิดว่าสิบ่ทันเรือแล้วเด้ เพราะว่าตี๋มายกะโทรบอกคุณครูเนาะว่าอาจสิบ่ได้มาโรงเรียน ทีนี้เขาเจ้าคุยกันเร็วเนาะค่ะเนาะ 3 โมง 9 โมงนิดๆ นะคะ ตี๋มายก็เลยฟ้าวฟึดฟัดนะคะ โทรหาพี่ต้อยเพิ่นมาส่งนะคะ ป๊าด เรืออันนี้คือลำใหญ่เลยค่ะพุ้นน่ะ พี่น้องเดี๋ยวซูมให้เบิ่งค่ะ โอ้ เรือลำใหญ่แฮงพุ้นน่ะ ป๊าด พุ้นน่ะ โอเคค่ะ บัดทีนี้เฮาสิขึ้นไปห้องเรียนเนาะค่ะเนาะ ตี๋มายได้ผักชีลาวนะคะ สิเอาไปเฮ็ดอ่อมนะคะ เบิ่งดูกินแล้วมันสิมีรสชาติบ่ มื้อนี้ก็บ่ได้มีรสชาติเนาะ เพราะว่าเป็นไข้นะคะ ก็เห็นว่ามันต้องออกมาสูดอากาศข้างนอกนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็ต้องขออภัยเด้อ มืดครึ้มๆ แล้วฝนสิตกนะคะนี่ ก็หวังว่ามันสิบ่ตกก่อนที่ตี๋มายสิกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ บ้านเมืองเขาสะอาดสะอ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นผับเป็นบาร์ สามารถนั่งกินได้นะคะ นั่งดื่มนั่งดริงก์นะคะ มาดื่มมาดริงก์ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้านะคะ ของแขก ส่วนมากแขกจะหลายด้วยค่ะนะคะ ร้านค้าแขก <laughs> เพิ่นแซวข่อย ก็ประมาณนี้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตี๋มายสิพาย่างเบิ่งรอบๆ นะคะ ขึ้นไปซ้ายจักหน่อยก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะ นี่นะคะ โอ้ เป็นตึกเป็นแถว จำได้ว่าตรงนี้น่ะ ตี๋มายเคยมาค่ะ เคยมาเพราะหยังติ เคยมาตรวจท้องนะคะ ตอนที่ว่าแฝดตี๋น้อยน่ะหลุดไปไข่หนึ่งเนาะ นี่แหละ มาตรวจนี่แหละค่ะ แต่จำบ่ได้แล้วว่าตึกใดนะคะ เพิ่นตรวจดีดีได้ เป็นผู้เฒ่าค่ะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นเกษียณแล้วนะคะ ตอนมาตรวจอีกรอบนึงเพิ่นเกษียณนะคะ แต่ว่าเพิ่นตรวจดีแฮง ดีมาก ไข่หลุดไปข้อยก็คิดว่าข้อยแท้งเด้ทีแรก ดีที่ว่าข้อยยังบ่ขูดมดลูก แล้วเพิ่นให้ยาหยุดเลือดมา ข้อยก็บ่กินเด้พี่น้อง ข้อยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นความรู้สึกว่า เออ ยังมีเด็กอีกคนนึงอยู่ข้างในท้องเราน่ะ เออ นะคะ <coughs> อีนี่มันอีนี่ที่มันไล่ข่อยกลับบ้านพี่น้องมันสูบยาทวนๆอยู่เนี่ยก็ช่างเนาะ โอ้ ยาสูบตำดังข่อยพี่น้อง ไข่ตื้มบ่บัดนี้ ลมแห้งๆ <laughs> พูดอะ พูด แรงมากโอเคนะคะ คุณครู เราก็ไม่ได้มีอะไรหรอกนะคะ เรื่องมันผ่านไปแล้วไม่ได้โกรธได้เกลียดแต่เขาจะโกรธจะเกลียดเราอันนั้นก็เรื่องของเขา เพราะว่าการที่เราจะพูดอะไรให้ใครนะมันต้องให้เกียรติกันนะคะ มันเป็นสิ่งบ่ดี มื้อนี้ข่อยมาโรงเรียนเขาเจ้าพากันเบิ่งตกใจเลยเอ๊ะมันมาได้ไงวะจังว่าจังซี่เลย ห้องเรียนเรานะคะลึกลับมาก โอ้ยบัดนี้ขอยสิเว้าอิหยังสู่เจ้าฟังเด้อขอยสิได้ไปเรียนต่ออีก2 ปีแม่นบ่ ต่ออีกนะคะ ดูนางงามนะคะดู นางงามจากเวียดนาม ฮะ <laughs> และชิม โอเคนะคะ เลิกเรียนแล้วนะจ๊ะ <coughs> มาถ่ายคลิปกับบรรยากาศงามๆให้หมู่เจ้าเบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยเจ้าเบิ่งดูพี่น้องเอ้ย บ่รู้เนาะเป็นคนมัก วิวสวยๆบรรยากาศดีๆแบบนี้พี่น้องอ่ะ แดดออกค่ะ <coughs> แดดออก นะคะแดดออก มื้อนี้ก็มาซื้อยาอะไรยาเขียวยาฟ้าทะลายโจรนะพี่น้องมาซื้อ ยาแล้วก็ซื้อน้ำขิงนะคะน้ำขิง <coughs> เมื่อวานน่ะก็ต้มขิงสดอยู่ได้จ้ะต้มหลายมื้อแล้วแหละกินขิงสดน่ะมันก็รู้สึกดีแต่วันนี้มันหมดนะวันนี้ก็เลยมาโรงเรียนนะคะ ก็มาเห็นขิงแบบทรงสำเร็จเลยก็เลยเอามากล่องนึงนะคะ <coughs> นี่นะคะ ปากมันก็บวมมันเป็นหยังมันแพ้หยังบ่ค่ะปากบวมปากเบิ่มแล้วก็มาเอารูปพร้อมนะคะเพราะว่าเฮ็ดรูปจะเปลี่ยนรูปนะคะจาก <coughs> รูปแต่งงานนะคะจากกะสิเอาออกนะคะเพราะว่าลูกชายบอกว่าเอาออกซะมาม่าว่าซั่น <laughs> ลูกก็คิดได้แต่แม่ยังคิดบ่ได้ก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้อง ก็เลยสิเปลี่ยนให้ลูกชายล่ะ เฮาก็ move on แล้วแหละเฮาก็ อันใดตัดได้เฮาก็ตัดออกไปซะอย่าให้มันหลงเหลือในชีวิตเฮานะคะ เฮาจะได้เจออันใดที่มันดีบ่ต้องมันจะได้ลืมเร็วกว่านี้อีก <laughs> นี่นะคะประมาณนี้ค่ะ ไปไกลบ่ได้เด้อค่ะ เดี๋ยวมันตกน้ำ แล้วตี๋มายก็ซื้อไก่เหนียวนะคะ ไก่เหนียวไปเฮ็ดอ่อมไก่นะคะ ทุกคน ไปเฮ็ดอ่อมไก่กินนะคะ แล้วก็สินึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ บัดนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาจอดตรงนี้บ่วะ ตรงจอดหลายๆ ก็คือบ่จอด มันมาจอดตรงนี้ นี่ก็รอเรือนะคะ รอเรือ เรือยังไม่มาหรอกค่ะ นี่ก็คือรอเรือนะคะ รอเรือ ครึ้มๆ แล้วก็ครึ้มๆ แดดๆ แล้วก็ลมนะคะ ลมแฮงอยู่เด้พี่น้อง บ่แม่นน้อยๆ เด้นี่ลม ข้อยมักก้อนเมฆนี่ล่ะ มันเฮ็ดให้งามดี จั่งใดก็ผิดพลาดประการใด คันภาพมันสั่น ตี๋มายขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้ด้วยนะคะ ทุกคน จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์กันเข้ามาหลายๆ เด้อพี่น้อง โอ้ย สะเอะ ตี๋มายก็ขออวยพรให้หมู่เจ้านะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าทั่วตานะคะ โอ้ย สะเอะแล้วได้บาดนี้พี่น้อง <coughs> พ่วนน่ะ <laughs> คักบ่บาดทีนี้ อันน้ำขึ้นนะ มื้อเช้านี้เรือบักลำบักใหญ่เลยพี่น้อง มาจากทางใดบุ <coughs> น่าจะเป็นเรือประมงนะคะ เรือประมง ว้าย รูปอย่าเพิ่งปลิวหนีเด้อ หัวก็ไปเอามาใหม่ๆ ปลิวหนีบ่ได้เด้อค่ะ นี่ สุขภาพแข็งแรงกันนะ ทั่วหน้าทั่วตากันเด้อ พบเจอแต่สิ่งดีๆ แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะ พี่น้องเด้อนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์กันเข้ามาหลายๆ ค่ะพี่น้อง จั่งใดตี๋มายก็ฝากคลิป เบิ่งคลิปย้อนหลังให้ตี๋มายเด้อค่ะ ใกล้จะสำเร็จ ใกล้จะสำเร็จแล้ว <laughs> อย่าลืมพวงมาลัยนำเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> พวงมาลัยหน้าฮ้านนำแน่ก็ดีค่ะ <laughs> โอ้ สะเอะพี่น้อง ผุนผุนผุน โอ้ย เรือมายัง โอ้ มาแล้วผุนอยู่พู้น บักไกลหนึ่งนะคะ โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดตี๋มายก็สิขอลาหมู่เจ้าไปก่อน เจอกันในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ สารังเฮค่ะ